พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
ชาวบ้านบางระจัน ชาวบ้านบางระจัน ในพุทธศักราช 2308 พม่ายกกองทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านบางระจัน ซึ่งนำโดยพันเรือง นายจันหนวดเขี้ยว นายทองแสงใหญ่ นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองอิน นายดอก นายแท่น นายโชติร่วมกันต่อสู้กับกองทัพพม่า โดยมีขุนสันเป็นหัวหน้า และพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้ให้กำลังใจชาวบ้านในการต่อสู้ กองทัพพม่าส่วนหนึ่งพยายามโจมตีค่ายบางระจันหลายครั้งให้แตก เพื่อจะโจมตีกรุงศรีอยุธยาง่ายขึ้น ชาวบ้านบางระจันยอมเสียสละชีวิตต่อสู้อย่างเข้มแข็งยาวนานถึง 5 เดือน จนในที่สุดค่ายบางระจันก็ถูกกองทัพพม่าตีแตก เมื่อพุทธศักราช 2309 ภายหลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาจึงถูกกองทัพพม่ายึดครองได้สำเร็จ วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันในครั้งนั้น ได้รับการยกย่องจากอนุชนรุ่นหลังสืบมา